จังหวัดเลยนะครับเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย นายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานพิธีจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคประชาสังคมประชาชนชาวจังหวัดเลยนักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม
สำหรับกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์เริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดเลยถวายธูปเทียนแพเปิดกรวยกระทงดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมถวายความเคารพร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาเป็นอันเสร็จพิธี หลังจากนั้นได้นำชมการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาอาณาประชาราษฎร์ร่มเย็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการแสดงดนตรีเพลงพระราชนิพนธ์และภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยฉัตรแก้วคุ้มเกล้าชาวประชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของจังหวัดเลยค่ะ